มาบอกดวงชาววันจันทร์ค่ะ จากวันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่า สองพันยี่สิบสาม ห้าวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง กับชาววันจันทร์ เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาแบบภาพรวม มิใช่ดวงส่วนตัว อาจจะตรงสำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ ชาววันจันทร์วันที่ ยี่สิบหก คุณได้ไพ่สองเหรียญ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงค่ะ การไม่หยุดนิ่ง การโยกย้ายถ่ายเท ไม่อยู่กับที่ จะเป็นการงาน การเงิน หรือว่าสิ่งที่คุณทำวันนี้ มีการโยกย้าย เรียกว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลง เพื่อให้เกิดสิ่งที่ดี เกิดความพอดีก็ได้ หรือว่าเปลี่ยนเพื่อให้ เป็นไปโดยราบรื่น ถ้าเงินก็รับมาจ่ายไป แต่เหรียญยังบอกถึงความมั่นคง การเปลี่ยน มั่นคงดีแล้วก็เปลี่ยนเพื่อให้ดีกว่าเดิมอย่างนี้ วันนี้คุณอาจจะเก็บข้าวของ เปลี่ยนโยกย้าย แล้วค่อยเก็บกลับมาใหม่อย่างนี้ก็ได้ เพื่อจะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นการโยกย้าย ลักษณะการย้ายที่เคลื่อนที่ไม่หยุดนิ่งนะคะ มาถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด คุณได้ไพ่ Emperor ความมั่นคง ความสำเร็จที่คุณได้มาวันนี้ แลกมาด้วยความเหนื่อยยาก มานะบากบั่นอดทน แต่ว่าคุ้มค่าค่ะ Emperor องค์ราชาองค์นี้ คุณเป็นที่ยอมรับนับถือของคนหมู่มาก เพราะว่าคุณเก่ง มีบารมี มีความสามารถเฉลียวฉลาด แล้วก็เข้มแข็ง นี่คือหน้าไพ่เป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าสิ่งที่คุณได้มาวันนี้ เพราะคุณมีอย่างใดอย่างหนึ่งที่แม่หมอบอก หรือว่าทุกอย่างเลยอย่างนี้นะคะ ความสำเร็จที่แลกมาด้วยความเหนื่อยยาก งานใหญ่ กว่าจะได้เป็นราชา เป็นแชมป์ เป็นที่หนึ่ง ย่อมผ่าน ความเหนื่อยยากลำบาก เรียกว่าธรรมดา สำหรับคน เก่งอย่างคุณนะคะ คุณรู้อยู่แล้ว ไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายๆ คุณจึงนั่งบัลลังก์นี้ ด้วยความภาคภูมิใจค่ะ และก็รู้สึก คุ้มค่า กับผลงานหรือสิ่งที่คุณได้มานะคะ มาถึงวันที่ ยี่สิบแปด คุณได้ไพ่คิงเหรียญค่ะ ชาววันจันทร์ ความมั่งคั่งด้านการเงิน เรียกว่าไพ่เศรษฐีนะคะ แม่หมอจะเรียกไพ่ใบนี้ ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง การทำมาค้าคล่อง คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง หรืออีกอย่างหนึ่ง ทำอะไรก็สำเร็จ ได้รับความสำเร็จ ด้านการเงิน แล้วก็ความมั่นคง แต่จะมากจะน้อยก็ตามสิ่งที่เราได้ทำไป มันถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ชาววันจันทร์ คุณได้ไพ่เดอะมูน ไพ่ใบนี้จะมีความหมายทั้งด้านดีแล้วก็ไม่ดี ด้านดีจะเป็นงานเกี่ยวกับศิลปะ การใช้ความคิดสร้างสรรค์ งานวรรณกรรม งานวรรณกรรม งานศิลปะต่างๆ งานที่ใช้ความคิดจินตนาการอย่างนี้นะคะ จะเด่นมาก อีกความหมายหนึ่งหมายถึงความวิตกกังวล หด หดหู่ใจเศร้าใจ กับสิ่งที่ได้รู้ได้ยินได้ฟังมา อย่างนี้นะคะ เก็บเอามาคิด เก็บเอามากังวลใจ ซึ่งเกิดจากการปรุงแต่งของตัวคุณเองไม่มีอะไรนะคะ ขอให้มองโลกตามความเป็นจริงค่ะ บางทีก็อาจได้ยินคนนินทา ลับหลังอย่างนี้นะคะ ก็แก้ไขได้ค่ะ ด้วยการ มองโลก ในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่มีใครไม่ถูกนินทา คนเรา ไม่ได้ชั่วร้าย หรือดีจากการที่คนอื่นพูด แต่เราจะดีจากตัวของเราเอง เราจะรู้ด้วยตัวของเราเอง ต่อให้คนอื่นจะบอกว่าเราไม่ดี มันเป็นเรื่องของเขา คือ ทุกอย่างพิสูจน์ได้ด้วยตัวเราเองค่ะ ไม่ใช่คำพูดของคนอย่างนี้นะคะ มาถึงวันที่สามสิบค่ะ ชาววันจันทร์ คุณได้ไพ่สามดาบ บางคนอาจจะซ่อมแซมสิ่งของในบ้านที่ชำรุดพัง มีค่าใช้จ่าย ซ่อมแซมปรับปรุงเล็กๆน้อยๆหรือบางส่วนอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นด้านอารมณ์ก็ใจร้อน ว้าวุ่นใจไม่สบายใจ หรือว่าหงุดหงิดอย่างนี้นะคะ ระวังคำพูด เวลาโกรธนะคะ วันนี้ให้ใจเย็นๆ เวลาโกรธห้ามพูด เงียบไว้ก่อนนะคะ เพราะคุณจะพูดคำพูดที่ทำร้ายจิตใจคนอื่น ไพ่ใบนี้ พูดไม่ดี พูดไม่เพราะ นี่คือพลังงานชาววันจันทร์ที่แม่หมอนำมาบอกในห้าวันนี้ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการใช้ชีวิต ในทุกวันนะคะ แม่หมอขอขอบคุณผู้เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณผู้เข้ามาใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้แม่หมอนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ